มนต์แคนมาแรงคว้าอันดับ1ศิลปินที่มียอดวิวใน YouTube ไทยสูงที่สุด เมื่อวันที่ 2 มกราคม เว็บไซต์ Chartmaster ได้เผยถึงข้อมูลศิลปินที่มียอดเข้าชม YouTube มากที่สุดในปี 2020 โดยได้จัด 10 อันดับของแต่ละประเทศ ซึ่งในประเทศไทย มนต์แคนแก่นคูน ศิลปินลูกทุ่งอีสาน คว้าอันดับที่ 1 ด้วยยอดเข้าชมกว่า 976 ล้านวิว อันดับที่ 2 Blackpink 749 ล้านวิว และอันดับที่ 3 ยังโอม 663 ล้านวิว นอกจากนี้ก็ยังมีอันดับที่ 4 พงษ์สิทธิ์คำภีร์ 587 ล้านวิว อันดับที่ 5 illslick 579 ล้านวิว อันดับที่ 6 ไผ่พงศธร 497 ล้านวิว อันดับที่ 7 BTS 492 ล้านวิว อันดับที่ 8 จินตหราพูนลาภ 444 ล้านวิว อันดับที่ 9 RachYo 357 ล้านวิว อันดับที่ 10 ลำเพลินวงศกร 355 ล้านวิว โดยจากสถิติข้อมูลจะเห็นได้ว่ายอดการฟังเพลงจากลูกทุ่งวัฒนธรรมอีสานเติบโตเป็นอย่างมาก เพราะติดอันดับท็อป 10 เยอะที่สุด ไม่ว่าจะเป็นอันดับที่ 1 มนต์แคน อันดับที่ 6 ไผ่พงศธร อันดับที่ 8 จินตหราพูนลาภ และอันดับที่ 10 ลำเพลินวงศกรนั่นเอง